ณิชา แจงสัมพันธ์โตโน่หลังขึ้นภาพจอดำถูกจับตาเลิกกันแล้วค่ะ เรียกได้ว่ากำลังถูกจับตาเรื่องราวความรักอยู่เรื่อยมาสำหรับนางเอกสาวณิชา ณัฐณิชา กับแฟนหนุ่มโตโน่ภาคิน ที่ทำเอาหลายคนสงสัยว่าความรักของทั้งคู่ในช่วงนี้แฮปปี้กันดีอยู่หรือเปล่า เพราะได้ห่างหายกันไปนานกับการลงรูปคู่ล่าสุดหวาน ล่าสุดนั้นณิชาได้ออกมาเปิดเผยว่าปกติตอนเจอกันกับโตโน่ก็จะเป็นสภาพที่พักผ่อนแล้วก็แบบกินข้าวกันง่ายๆ อยู่แถวบ้านอะไรแบบนี้ สภาพก็ไม่ได้พร้อมที่จะถ่ายรูปอยู่ตลอดเวลา มันเป็นเวลาพักผ่อนของเรา ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ถ่ายรูปลง ยอมรับว่าทั้งคู่นั้นทำงานกันหนักมากค่ะ หาเวลาพักผ่อนด้วยกันไปไหนด้วยกันน้อยมากๆ ส่วนเรื่องโพสต์รูปก็โพสต์เรื่อยๆอยู่แล้วไม่ได้โฟกัส ไม่ได้โพสต์เพื่อแก้ข่าว เพราะไม่ใช่คู่ของเราอยู่แล้ว ซึ่งยืนยันว่าความรักหวานปกติ ดีใจที่ได้เป็นพลังงานให้กันและกันสำหรับประเด็นก่อนหน้านี้ที่ขึ้นภาพจอดำลงบนสตอรี่ใน อินสตาแกรม เป็นความผิดพลาดของตนที่ไม่ได้เขียนอธิบายเป็นแคปชั่น เนื่องจากเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวความรัก จนอาจทำให้หลายคนเข้าใจผิดนั่นเองค่ะ